เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกให้หลานกับป้าแดง งานทุกงานเราจะเห็นท่านไปเป็นสักขีพยานไปเป็นเกียรติตลอดเวลาขอบคุณเป็นอย่างสูงในนามของเจ้าภาพนะครับ ต้อนรับท่านประธานในพิธีด้วยเสียงปรบมือครับโอ้โห โอกาสนี้ก็เรียนเชิญท่านได้ กล่าวสิริวาทะเพื่อเป็นมงคลและก็อวยพรคู่บ่าวคู่สาวในวันนี้พร้อมกับคุณนายของท่านโอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับ
เรียนท่านประกรณ์มณีประกรณ์ ประธานสหกรณ์ ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัด คุณลุงพิชิตคลีล้วน ท่าน ผู้อาวุโสของอำเภอศรีสงคราม ท่านนายกสมาคมครูและผู้บริหารสถานศึกษา อำเภอศรีสงครามท่านอัมพันธ์พรหมโคตร ท่านชัชวาลยภักดี อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านข่า ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขต2ต้องขออภัยจำชื่อท่านยังไม่ได้นะครับท่านมาใหม่ ท่านผู้บริหารโรงเรียน ท่านคณะครูบาอาจารย์ พอลืมไปท่านชาญวิทย์มูลโคตร เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าเป็น ผู้ตรวจการ การเลือกตั้ง เมื่อก่อนอยู่นครพนมตอนนี้ไปใหญ่โตอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับพร้อมคุณนาย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้นับเป็นวันอันเป็นมงคลยิ่งนะครับ ที่ครอบครัวสองครอบครัวคือครอบครัว คำเกต กับครอบครัวภูดีทิพย์ นะครับได้ เลิกงามยามดี นะครับที่จะทำให้ เป็นทองแผ่นเดียวกัน คือลูกทั้งสอง นะครับ คือนราวุธ กับเกษินี รักกันชอบกัน ผมได้ทราบว่าความรักของทั้งสองนี่ อำนวยการโดยท่านผอ.อำพันธ์ขมโคตรนะครับ เพราะว่ารับปากแม่เจ้าสาววันที่ ไปมอบตัวไปรายงานตัวที่จะเป็นครู บอกว่าเรียนก็จบแล้วงานการก็ได้แล้วเหลืออย่างเดียว ถ้าภาษาบ้านเราก็หาผัวให้มันแน่ว่าสัน แต่ความจริงเขาพูดดีกว่านี้นะครับแต่ว่าผม คิดว่าเป็นกันเอง เพราะครอบครัวของเจ้าสาวนี่ คุณพี่ธำรงคำเกตก็ รักและเคารพท่านเหมือนพี่ชายท่านอาวุโสกว่า ส่วนแม่ของเจ้าสาวนี่เป็นเพื่อนกัน คุณ คุณ หนูถิ่นคำเกตเป็นเพื่อนกัน แต่ว่าตอนเรียนหนังสือเขาไปเรียนที่อากาศอำนวย ผมเรียนที่สาราชรังสฤษดิ์ ส่วนฝ่ายเจ้าบ่าวนราวุธก็ คงไม่ต้องอธิบายพวกท่านมองดูหน้าตา ก็ ชัดเจนนะครับว่าสายเลือดโพสุแรงกว่าภูดีทิพย์ครับ เพราะ ได้ทางแม่มาเยอะทีเดียวหลานชายผมนะครับก็ถือว่าเป็น หลานทั้งสองฝ่าย วันนี้ลุงแก้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว ดีใจที่หลานชาย ได้คู่ครองที่มีความเหมาะสมกันเป็นอย่างยิ่ง ความจริงแล้ว คู่บ่าวสาวในวันนี้ไม่ใช่มีความเหมาะสมกันเฉพาะคู่บ่าวสาวเท่านั้นนะครับ มีความเหมาะสมกันด้วยประการทั้งปวงไม่ว่าจะเป็น ครอบครัวสองครอบครัว ก็เป็นครอบครัวครู นะครับ ครูนี่ ทั้งฝ่ายเจ้าสาวคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นครู ฝ่ายเจ้าบ่าวคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นครู ฉะนั้น ไม่ต้องห่วงครับว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะเป็นคนยังไง เพราะ คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายเป็นครูก็ต้องย่อมอบรม นะครับอบรมบ่มเพาะ ลูกชายลูกสาวมา ให้เป็นคนดีของสังคมให้เป็นคนดีอย่างแน่นอน จนกระทั่งวันนี้ ได้รับราชการเป็นครูทั้งสองฝ่ายทำงานในที่เดียวกันด้วย นะครับเมื่อรักกันชอบกัน เราก็ยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของคนไทยเรา ไม่ใช่รักกันหนาพากันหนี แต่รักกันแล้วก็จูงมือกันเข้ากราบคุณพ่อคุณแม่ เข้าสู่ประตูวิวาห์ สร้างความ ภาคภูมิใจ อิ่มเอิบใจ ให้กับคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่าย ผมอยากจะบอกหลานสาวหลานชายกับหลานสะใภ้วันนี้ว่า วันนี้เป็นวันที่เราทั้งสองมีความสุขที่สุด แต่อยากจะบอกว่าคนที่มีความสุขมากกว่าเราก็คือคุณพ่อคุณแม่ เพราะ เราได้ทำให้คุณพ่อคุณแม่สมหวัง นะครับได้ทำให้คุณพ่อคุณแม่สมหวัง ลุงแก้วก็พลอยดีใจด้วยสมหวังด้วย นะครับดีใจ ฉะนั้นวันนี้ก็คงจะไม่อบรมไม่ ให้โอวาทอะไร นะครับเพราะว่าหลานทั้งสองก็เป็นครู เมื่อเขาสอนคนอื่นได้เขาก็ต้องสอนตัวเองได้ นะครับเพียงแต่ว่าฝากนิดๆมา รักกันตอนเป็นหนุ่มสาว หรือว่ารักกันตอนเป็นหนุ่มสาวมันมีแค่เราเพียงสองคน แต่ความรักจากวันนี้เป็นต้นไปมันจะเปลี่ยนไป มันจะไม่มีแค่เราเพียงสองคนเท่านั้น จะมีคุณพ่อมีคุณแม่ มีญาติพี่น้องเข้ามาเกี่ยวข้องอีกมากมาย ตระกูลคำเกตก็ไม่ใช่ตระกูลเล็กๆไม่ใช่ตระกูลธรรมดาธรรมดา นะครับมีญาติมีพี่มีน้อง เป็นตระกูลที่ได้รับการนับหน้าถือตา ส่วนตระกูลภูดีทิพย์ บวกกับโพสุก็ อาจจะเล็กกว่าคำเกตนิดๆนะครับ แต่ก็ถือว่า เป็นตระกูลที่มีหน้ามีตาในสังคมทั่วไป ฉะนั้นฝากลูกทั้งสองหลานทั้งสองก็ขอให้ตั้งใจ นะครับเคยรักกันยังไงต่อไปก็ให้รักกันอยู่อย่างนี้ รักกันตลอดไป ไม่ต้องอายใครที่จะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าเรารักกันเราเป็นคู่สามีภรรยากัน รักกันให้มากๆเข้าใจให้กันให้มากๆผิดพลาดบกพร่องอะไรต่างๆขอได้โปรดจงให้อภัยซึ่งกันและกัน ไม่มีการให้ใดๆที่จะยิ่งใหญ่สำหรับ คู่ครองสำหรับสามีภรรยา เพราะการอยู่ร่วมกันนี่โอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดบกพร่องกระทบกระทั่งกัน ไม่เข้าใจกันต้องมี ไม่มีคู่สามีภรรยาคู่ใด ที่ไม่เคย คิดเห็นหรือแต่ขัดแย้งกัน แม้แต่คุณพ่อปรีดากับคุณแม่พวงรัตน์ก็เถอะนะครับมีบางวันมีบางวันหรือหลายๆวันที่อาจจะไม่คุยกันทั้งวันก็มี ก็อาจจะเป็นไปได้ พ่อ ทำลงกับแม่หนูถิ่นนี่ถึงแม้พ่อทำลงจะเสมือนพระก็ตามนะครับแต่มันก็ต้องมีอยู่นั่นแหละครับที่ไม่เข้าใจกันแต่ ด้วยความรักและความผูกพันด้วยการให้เกียรติกัน และที่สุดท้ายเวลามีอะไรผิดพลาด ก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่คือคาถาที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างยืนยาว ถ้าผิดนิดผิดหน่อยก็เอาเรื่องกัน มีปัญหากันทำเรื่องเล็กให้ขยายเป็นเรื่องใหญ่ พอมีเรื่องใหญ่ก็ ประนีประนอมกันไม่ได้ประสานกันไม่ได้แตกแยกกันไปเลย ถ้าเป็นอย่างนั้นชีวิตคู่อยู่กันไม่ยืนยาว ให้ศึกษาแบบอย่างอันดีของคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายนะลูก คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายมีประวัติครอบครัวที่ สวยงาม ที่น่าชื่นชม ที่น่าจะเอาเป็นแบบอย่างไม่ต้องไปดูคู่อื่นหรอกครับไม่ต้องไปดูลุงแก้วกับป้าตุนไม่ต้องไปดูคนโน้นคนนี้ดูพ่อทำรงแม่หนูถิ่นดูพ่อปีดาแม่พวงรัตน์อีก ศึกษาแบบอย่างอดีจากคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายนี่ เกินพอที่จะใช้ในการดำรงชีวิต ของพวกเรา ชีวิตของครอบครัวสองครอบครัวเป็นชีวิตที่เรียบง่ายแต่มีความสุขนี่คือความสุขที่แท้จริงของคนเรานะครับในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ก็ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอภาวนาเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก บารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 บารมีขององค์พระธาตุพนม ที่พวกเราชาวจังหวัดนครพนมให้ความเคารพสักการะบูชา บารมีของหลวงปู่ตื้อ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอศรีสงครามของพวกเรา จงได้มาปกปักรักษาคุ้มครองดลบันดาลประทานพร ให้คู่สมรสที่จะเริ่มต้นชีวิตคู่ณวันนี้นะครับระหว่างเกษณีกับนราวุธ ขอให้เป็นไปด้วยความสุขเป็นไปด้วยความราบรื่น รักกันมั่นคง รักกันตราบนานเท่านานรักกันชั่วฟ้าดินสลายครับขอบพระคุณครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับคำอวยพรทั้งหมดในวันนี้จะรวบไปใส่มาลัยที่จะคล้องให้กับคู่บ่าวคู่สาวเพื่อเป็นสิริมงคลโอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธานได้คล้องมาลัยให้คู่บ่าวคู่สาวนะครับ โอ้โห คุณนายภูนทรัพย์นะครับและ ภูนสุข นะครับ <laughs> ประธานอภัยแกล้งหยอกเฉยๆหรอกว่า ท่านสสนั้นจะจำชื่อแม่บ้านได้ไหม <laughs> ขอบคุณมากแล้วก็ ลูกทั้งสองคนในวันนี้ก็มีคำขอบคุณนะครับซึ่งเป็นมาลัยกรที่จะมอบแทนคำขอบคุณในวันนี้ให้กับ คุณพ่อถือว่าเป็นคุณพ่อนะครับ พ่อแก้วกับแม่ภูนสุขในวันนี้นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลย โอ้โหเป็นภาพที่น่าประทับใจเป็นอย่างมากๆโดยเฉพาะแล้วก็ เพื่อนๆนะครับ มาลัยกรลูกมาลัยกร มอบแทนคำขอบคุณให้กับคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้ทั้งสองคน เป็นภาพและบรรยากาศไม่เหมือนกับที่นั่งในสภา เป็นภาพบรรยากาศที่ง่ายๆอ่ะ เก็บภาพเป็นที่ระลึกสวยๆด้วยนะครับท่านประธานในพิธี คุณแม่ เมื่อเช้าบอกคุณแม่เจ้าสาวบอกเจ้าสาวบอกว่าลืมฮอดค่าดองมาผมเอาเพื่อนดีใจหลาย <laughs> โอ้โห ขอบคุณครับผม ขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงพร้อมกับคุณนายครับขอบคุณมากเลยนะครับ สุดยอดจริงๆวันนี้ ประธานอภัยที่พูดอ่ะแล้วก็ ลูกทั้งสองก็จะมีมาลัยกรเพื่อมอบแทนคำขอบคุณ แทนคำขอบคุณนะครับ คุณพ่อทั้งสองเอามาพร้อมกันก่อนลูกมาพร้อมกันโอเค มาพร้อมกันมาทาง ผู้เป็นใหญ่ซะก่อนนะครับ ฝ่ายเจ้าสาวเป็น Lady First นะครับครอบครัวของ คุณครูแอร์คุณครูแอร์ ครั้งนี้ก็เป็นคุณครูก๊อฟทีนี้ก็ไปหาคุณพ่อคุณแม่ทางด้านโน้นลูกโอเคนะครับ แทนคำขอบคุณ ขอบคุณที่สร้างพวกเรามาจนมีวันนี้นะครับจนมีวันนี้ โอ้โห คุณแม่เจ้าบ่าวมองหน้าลูกสะใภ้ลูกสาวแล้วดีใจมากเลยนะครับยิ้มออกมาจากหัวใจเลยนะครับ ได้สะใภ้ที่แสนสวยและก็แสนดีในวันนี้ ในโอกาสนี้เชิญญาติผู้ใหญ่ซึ่งเป็นตัวแทนของทั้งฝ่ายคุณพ่อเจ้าบ่าวและ คุณพ่อของคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวด้วยเรียนเชิญคุณลุงนิกรคำเกตครับ ได้กล่าวคำอวยพรแทนทั้งสองฝ่ายในวันนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับ พวกเราเห็นคุณลุงนิกรตั้งแต่พวกเราเดินเตาะแตะ ตอนนี้ท่านก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ โอ้โห เป็นบุคคลที่ทรงค่าของอำเภอศรีสงครามนะครับที่พวกเราได้เห็นมาตั้งแต่ตอนเล็กๆพวกเราตอนนี้เกษียณอายุราชการท่านก็ยังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ครับก็ขอขอบพระคุณครับ เรียนท่าน รองประธานสภาคนที่สองท่านสุวิชัยโพสุ และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผม รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาในงานมงคลสมรสของ จะว่าเหลนนะฮะเหลนทั้งสองนะครับ ที่เรียกว่าเหลนก็เพราะว่า คุณพ่อของฝ่าย เจ้าบ่าวคุณพ่อของฝ่ายเจ้าสาวก็เป็นหลานของผม เพราะนั้นผมถึงเรียกว่าเหลนนะครับ อันที่จริงแล้วนะครับ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนั้น ถ้าเราจะ ไล่เลียงถึงที่ไปที่มา ก็คง คิดว่าเป็นสายเลือดอันเดียวกันนะครับ สายเลือดอันเดียวกัน เพราะนามสกุลคำเกตกับภูดีทิพย์ก็มาจากคำเกตนะครับ แล้วก็ฝ่ายเจ้าสาวก็มาจากคำเกตเพราะฉะนั้น เมื่อเหลนทั้งสองได้มา พบปะสมรสกันในวันนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เราอาจจะพูดได้ว่า เรือล่มในหนองทองไม่ไปไหนนะฮะเป็นธรรมดาครับ เพราะฉะนั้น ก็ ผมเองก็ไม่มีอะไรจะกล่าวเพราะว่าคำอวยพรต่างๆท่าน รองประธานสภาท่าน ได้ให้ไว้มากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ ขอเพิ่มเติมนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ คือหมายความว่า ทั้งคู่ ทีนี้เราจะอยู่ร่วมกันแล้วเมื่อก่อนนี้ เราก็ต่างคนต่างอยู่ ถ้าเรามาร่วมหอร่วมโรงกันแล้วก็ จะต้องเอาใจซึ่งกันและกันนะครับ ฝ่ายหญิงฝ่ายชายมีอะไรก็พูดคุยกันอย่างที่ท่านรองประธานได้ให้โอวาทไปแล้ว ก็ แล้วขอเพิ่มอีกนิดนึง คือหมายความว่าอะไรนะ ผมเคยได้ยินมาว่า ฝ่ายชายนะครับก็เขาบอกว่าให้ใช้สามนอนะใช้สามนอ นอที่หนึ่ง คือนอนิ่งนะครับ เมื่อเรา พูดจากันหรือว่ามีความ คับข้องใจกันไม่เข้าใจกัน ฝ่ายชายก็นิ่งไว้นิ่งเฉยไว้ ถ้านิ่งแล้วฝ่ายหญิงยังไม่หยุด ก็ใช้นอตัวที่สองคือนอน นอนก็จะนอนหลับนะครับ บ้านเราเรียกว่าเอ็ดเฮดคือไม้ไอ้มัดอะไรนะ มัดดีแกบนะครับนอนฟัง ถ้านอนที่สอง ยังไม่หยุดอีกยังช็อตอะไรมาอีกก็ใช้นอตัวที่สามคือหนี หนีอย่าหนีไปไกลนะครับอย่าหนีไปไกล หนีไปแอบดูอยู่ข้างๆหรือไปอยู่บ้านญาตินิดๆหน่อยๆนะครับ พอได้เวลาเมื่อก่อนก็กลับมา ทีนี้กลับมาก็ ฝ่ายหญิงก็คงจะใจเย็นลงนะครับ ใจเย็นลงแล้วก็คงเข้าใจกันได้ แต่ มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่า ขอโทษเพื่อนคนนั้นเขาได้เสียชีวิตไปแล้วเขาบอกว่าไอ้ใช้นอตัวที่สี่ถ้ายังไม่หาย อะไรเป็นนอที่สี่เขาบอกนาบว่า โอ้โห หนักหนักหมอนี่หนัก ผมตัดออกนะ นาบในที่นี้นาบได้หลายอย่างนะครับนาบด้วยไม้หน้าสามนาบด้วยอะไรก็แล้วแต่นอตัวนี้ตัดทิ้งไม่เอานะนาเหลนนะ ก็เป็นพอสมควรแล้วนะครับ นอกเหนือจากนั้นท่านรองประธานสภาท่านได้ให้โอวาทไว้ครบหมดแล้ว สุดท้ายผมก็ขออวยพรให้เหลนทั้งสองจงครองคู่กันไปตลอดจนกระทั่งถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชร ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ในวันนี้ก็ หลานทั้งสองก็จะมีคำขอบคุณเป็นมาลัยกรแทนคำขอบคุณนะครับ ให้กับคุณตาในวันนี้ นะครับรับสองเลยนะครับ ขอบคุณในนามของน้องๆทั้งสองคนน้องก๊อฟและก็น้องแอร์ในวันนี้นะครับ ที่มีคุณตาที่เป็นแบบอย่างคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นแบบอย่างนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่นะครับก็ลงพบปะท่านผู้มีเกียรติข้างล่างนะครับเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญก็เหลือเขาสองคนที่บนเวทีในวันนี้นะครับเรียนเชิญครับ พักผ่อนตาม ก๊อฟกับแอร์เดินหน้าลูกเดินหน้า โอเค หลังจากนี้ก็จะเป็นการ จุดเทียนมงคลเขาทั้งสองคนเพราะว่าแสงไฟหนึ่งละก็จะเป็นการนำแสงสว่างสู่ครอบครัวสองไฟนั้นจะทำให้ อุปสรรคปัญหาต่างๆที่มา ข้องแวะในชีวิตสมรส ก็จะมอดไหม้สิ่ง